จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยลดช่องว่างนะครับช่องว่างของอะไรช่องว่างของเทคโนโลยีกับช่องว่างของความชํานาญในแต่ละอุตสาหกรรมของคนไทยผมมั่นใจว่าถ้าเราพูดถึงความชํานาญนะครับในแต่ละภาคส่วนอุตสาหกรรมที่เรามีไม่ว่าจะเป็น ทางด้านเฮลส์แคร์ทางด้านโรงงานทางด้านคราฟติกทางด้านการเกษตรหรืออีกหลายๆายอุตสาหกรรมเรามีความชำนาญแต่พอ AI มันเข้ามาเนี่ยเราจะเอาความชำนาญปัจจุบันเนี่ย ผ่านตัวกลางที่เป็น AI วิ่งเข้าไปสู่เทคโนโลยีอีกหลายตัวเลยนะครับเพื่อสร้างองค์คาพยพทั้งหมดให้เป็นระบบนิเวศที่มีความชำนาญแล้วก็มีเทคโนโลยีที่นำสมัยแล้วก็สามารถตอบโจทย์นะครับของประเทศไทยได้ด้วยเพราะว่าการเริ่มต้นนะครับเล็กๆในแต่ละองค์กรมันคือจุดเริ่มต้นนะครับที่จะพัฒนาไปสู่ระดับภาคอุตสาหกรรมหลังจากพัฒนาไปสู่ภาคอุตสาหกรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นภาคระดับประเทศเพระฉงนั้นผมมัน่นใจว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะนําเอาความชนานาญทั้งหมดเนี่ยควบรวมกับเทคโนโลยีปัจจุบันโดย AI เป็นเซ็นเตอร์แล้วก็ช่วยพัฒนานะครับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับเพื่อให้เราสามารถยืนหยัดในก็รแข่งขันนะครับแล้วก็ตอบโจทย์โลกในปัจจุบันได้ให้ประสบความสําเร็จนะครับแบบยั่งยืนครับ